สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ได้เครื่องซักผ้ามาใหม่นะครับ วันนี้ จะมา ดัดแปลงนะครับ ให้เป็นเครื่องล้างจานนะครับ เสียดายนะครับ เครื่องซักผ้าที่เขาทิ้งๆขายกันไปเป็นเศษเหล็กชั่งกิโลขายนะครับ ผมก็เสียดาย เครื่องนี้ก็ซื้อมาได้ประมาณ 2-3 เดือนไม่มีเวลาทำครับ พอดีติดงาน ก่อสร้างมั่งงานไฟฟ้ามั่งอะไรมั่ง ก็เลย วันนี้มี เวลามีโอกาสก็เลย จะมาทำให้ดูนะครับ ว่า จะทำแบบไหนนะครับ ผมจะตัดนะครับ ในส่วนของ ส่วนบนนั้นออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือวัดรอบก่อนนะครับ แล้วก็ตัด ส่วนบนออกนะครับ แต่จะเอาในส่วนของ โครงของที่เป็นลานของเครื่องซักผ้านะครับ ไว้คือสภาพยังดีนะครับ ต้องวัดให้รอบก่อนนะครับ ตอนนี้ ใช้หินเจียตัดนะครับ ลูกหมูตัด ถ้าไม่ชำนาญก็ต้องระวังนะครับ ลูกหมูมันค่อนข้างอันตรายนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ กว่าจะได้มาบันทึกเสียงก็มืดแล้ว ทำนู่นนี่นั่น ตอนนี้ก็ยังซักผ้าอยู่เลย ตอนที่ทำก็บ่ายนะครับ บ่ายกว่าแล้ว จะทำทีไรก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำครับ ก็บอกว่าถ้าไม่ลงมือทำก็จะไม่สำเร็จ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ขอตัดก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ข้างในยังไม่ขาดดีก็ต้องใช้ใบเลื่อยนะครับ ตัดเหล็กตัดอีกทีหนึ่งเพราะว่า โครงสร้างข้างในนะครับ ที่เป็นพลาสติกนั้นมันหนานะครับ มันเป็นพลาสติกเหนียวนะครับ เครื่องซักผ้านะครับ แต่ด้านนอกก็อาจจะมีในส่วน รอบนอกอาจจะกรอบไปมั่งแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ต้องตัดให้ขาดนะครับ ส่วนนี้ เพื่อที่จะเอาโครงไว้นะครับ ด้านล่างแล้วก็เอาโครงด้านบนนั้นมาสวมลงเหมือนเดิม อย่าเพิ่งว่าผมบ้านะครับ เพราะว่า ผมคิดไว้ว่า จะทำให้ได้สักวันหนึ่งวันนี้ได้ทำนะครับ ลงมือทำแล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามแล้ว แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หากผิดถูกยังไงผมต้องขออภัยนะครับ ผมไม่ได้สอนนะครับ ผมก็ไม่ใช่อาจารย์นะครับ ตัวเด็กรอเรือดอนเสนาคำนะครับ ไม่ใช่ด็อกเตอร์นะครับ นี่ครับ ก็จะขาดแล้ว มันจะใช้เวลานะครับ แต่ว่าการรื้อเนี่ยรื้อใช้เนี่ยจะใช้เวลาอยู่นิดนึง ถ้ารื้อทิ้งก็คืองัดทิ้งออกไปหมดได้เลย แต่ว่า สิ่งของบางอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเรารื้อที่จะต้องมาใช้เนี่ยต้องค่อยระวังนะครับ มันจะตรงนี้มันจะใช้เวลามากนะครับ ชั่วโมงเดียวไม่เสร็จนะครับ ที่ผมทำอยู่ตอนนี้ มุมกล้องอะไรต่างๆนานาหากมีอะไรมาปิดบัง หรือว่าสายไปสายมานะครับ ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ต้องขอโทษนะครับ เนี่ยครับ ในส่วนนี้น็อตมันขึ้นสนิมนะครับ เวลาเขาซักผ้ามา มันก็จะขึ้นสนิมตรงเนี้ยต้อง ฉีดน้ำมันโซแนกนะครับ น้ำมันกันสนิมเข้าไป แล้วก็หาไขควงแบนๆนะครับ เล็กๆ ทิ่มตรงรูที่เป็นหัวสกรูน็อตนะครับ ให้มันเป็นร่องที่จะใช้ไขควงแฉกนะครับ ขันออกมาได้ ให้มันขันออกมาได้นะครับ ตรงนี้ แต่บางตัวก็ยังแน่นนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ก็ต้องเอาโครงในส่วนนี้เข้าไปติดตั้งไว้ที่เดิมนะครับ ในส่วนที่ตัดออกไปแล้วนั้นก็ทิ้งไป แต่ว่าไอ้โครงด้านล่าง ต้องเอาไว้เหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเอาตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะไปติดในส่วนของ ตัวลานนะครับ ซึ่งโครงพลาสติกเนี่ย มันดีคือ สื่อของไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่เวลา มันเกิดปัญหาอะไรมานะครับ ก็คือสื่อของไฟฟ้ามันจะเดินไม่ค่อยสะดวกนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ไม่เหมือนโครงเหล็กนะครับ เท่าที่มองดูแล้วก็คือเหมาะสมที่สุดนะครับ เอาโครงพลาสติกนะครับ มาทำเป็น เครื่องล้างจานนะครับ เครื่องนี้อยู่ประมาณ นี่ครับ หัวน็อตที่เข้าสนิมประมาณ8โลนะครับ กำลังเล็กกำลังพอดีนะครับ ถอดไม่ออกบางตัวต้องใช้ลูกหมูนะครับผ่าหัวสกรูน็อต เพื่อที่จะเอาไขควงแบนนะครับที่ เราผ่าแล้วขันออกมานะครับตอนนี้ยังไม่ออกเลยนะครับ ออกยากเหมือนกันนะครับติดตามกันนะครับว่ามันจะ เป็นรูปแบบไหนครับเครื่องล้างจานนะครับผมก็ยังไม่เคยทำ วันนี้ก็ได้ ลงมือทำแล้วนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับคลิปยาวนะครับคลิปนี้ ก็รบกวนช่วยกรุณานะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ สำหรับท่านที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วงโควิดครับอยู่บ้านช่วงนี้งานก่อสร้างข้างนอกยังไม่มีนะครับตกงาน จังหวะพอดีเลยนะครับ ต้องผ่านะครับนี้ ผ่าหัวน็อตที่ขึ้นสนิมนะครับให้มันเป็นร่องนะครับแล้วก็ใช้ไขควงแบนขันออกมานะครับ กว่าจะออกได้ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือถ้ารื้อทิ้งมันง่ายนะครับถ้ารื้อใช้นะครับสิ่งของก็จะค่อนข้างจะ ระวังนะครับ สภาพมอเตอร์ในส่วนของถังซักนะครับยังดีนะครับ ผมจะใช้นะครับ มอเตอร์ตัวเดิมนะครับแล้วก็วินมอเตอร์ตัวเดิมลานตัวเดิมนะครับเป็นลานซักนะครับ ทุกท่านคงเคยเห็นเครื่องซักผ้า2ถังนะครับไม่ใช่อัตโนมัตินะเนาะ นะครับก็จะเอาส่วนนี้ไว้นะครับมัน ออกยากอยู่นะครับ ส่วน มอเตอร์ในส่วนของอบปั่นหมาดนะครับอบแห้งมันเสียนะครับช่อนรอบก็ไม่ใช้ผมก็จะถอดออกไปนะครับผมจะเอาส่วนนี้ไว้นะครับตอนนี้ เรียบร้อยนะครับรื้อออกมาได้แล้วกว่าจะได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่ รูปร่างหน้าตาก็ นี่นะครับก็จะไปวางไว้ตรงที่ตัดออกนะครับ ตรงนี้มันก็จะเข้าไปในร่องนะครับ ร่องเดิม ของฝาตัวนี้นะครับ ใกล้เคียงที่สุดนะครับแต่ว่าบางจุด มันอาจจะไม่ได้ตำแหน่งเป๊ะเพราะว่า ตำแหน่งที่เขาทำมามันโดนตัดทิ้งไปแล้วนะครับส่วนกลางนั้น ตัดทิ้งไปแล้วนะครับอันไหนที่ติดขัดตอนนี้ตัดอย่างเดียวครับ เพื่อที่จะให้มันลงร่องในส่วนของฝาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะลงอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ดันลงไปนะครับ เสร็จแล้วในส่วนนี้ก็จะใช้สกรูน็อตยิงไว้นะครับ ยึดไว้ ไม่ให้มันขยับขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นลานนะครับ ลานอบปั่นหมาดไม่ใช้นะครับ แล้วก็ ที่ปิดเปิดน้ำก็ไม่ใช้นะครับ ตัดออกนะครับ จะใช้อยู่แค่2ตัวนะครับ สายไฟก็ตัดเสร็จแล้วก็จะต่อในส่วนของมอเตอร์ซักนะครับ แล้วก็ ในส่วนของลานด้านบนเข้าหากันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาในส่วนนี้ลงไปในร่องก่อนนะครับ แล้วก็ยิงสกรูน็อตยึดไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยึดไว้แบบนี้นะครับ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ คลิปนี้ยาวนะครับ มันคงไม่จบเพราะว่า โทรศัพท์ผมนั้น ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยได้นานนะครับ มันจะเต็มนะครับ ต้องขอยก ยอดไปเป็นคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นวิธีการต่อสายไฟแล้วก็ ต่อ ตัวนี้ครับ แกนซักเนี่ยให้มันเป็น ที่ใส่สกอตไบรท์นะครับ เป็นที่หมุนหมุนเวลาเราล้างจานนะครับ นี่นะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมขอยกยอดเป็นคลิปหน้านะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่จบนะครับ มันยาวอยู่นะครับ เป็น10 นาทีละ ลูกยางอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ปิดไว้เหมือนเดิมเอาที่ดึง ปิดเปิดน้ำนั้นออกไปนะครับ แล้วปิดไว้เหมือนเดิมน้ำก็จะไหลออกจุดนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปหน้านะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ